วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดมหาธาตุนะคะ เป็นหนึ่งวัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ วัดมหาธาตุเป็นวัดที่มีความสำคัญยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เพราะเป็นวัดที่มีประดิษฐานบรมธาตุใจกลางพระนคร เป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราช ฝ่ายคามวาสีอีกด้วยนะคะ วัดแห่งนี้จึงได้รับการก่อสร้างและดูแลตลอดเวลาจวบจนถูกทำลายและถูกทิ้งร้างลงหลังเสียกรุงครั้งที่สองค่ะ ปางประธานปัจจุบันได้พังทลายมาแล้ว ทั้งหมดค่ะ แทบจะไม่เหลือพระพุทธรูปที่คงความสมบูรณ์เลยนะคะ เพราะว่าโดนตัดเศียรหมดเลยค่ะ ผู้ที่สร้างโบราณสถานที่นี่คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะคะ ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1917 ค่ะ และละทิ้งปีพ.ศ. 2310 ค่ะ เป็นสมัยอยุธยานะคะ ที่ว่าเขามีสงครามค่ะ เป็นช่วงที่รบกับพม่าค่ะ แล้วเสียกรุงครั้งที่สองค่ะ โดนเผาเมืองหมดเลยนะคะ แล้วก็ถูกตัดเศียรพระทั้งหมดค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็จะไม่มีเศียรพระองค์ไหนเหลือหลงเหลืออยู่เลยค่ะ รูปปั้นองค์พระพุทธรูปทั้งหมด จะไม่มีเศียรพระค่ะ แต่ว่าบางโบสถ์บางเจดีย์ยังคงความสมบูรณ์แบบทุกอย่างค่ะ มีเนื้อที่กว้างมากเลยค่ะ น่าจะหลายร้อยไร่หลายพันไร่อยู่นะคะ เป็นเนื้อที่ที่กว้างมากเลยค่ะ ในการสร้างโบราณสถานแห่งนี้ค่ะ ดูอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ คนสมัยยุคสมัยโบราณเขาสร้างได้สวยงามมากๆเลยค่ะ และในยุคปัจจุบันนี้เขาก็ทำทางเดินให้นะคะ สะดวกสบายค่ะ ในการเข้าชมนะคะ วันนี้ต่างชาติเข้ามาชมกันเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาให้เข้าชมฟรีค่ะ ให้เข้าชมฟรีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ เป็นวัดที่ลิซ่าแบ็คพิงค์มาเช็คอินเซลฟี่ถ่ายภาพที่นี่ค่ะ วัดมหาธาตุนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่นี่เขาเปิดบริการทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งค่ะ เราก็ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆโบราณสถานนะคะ เพราะว่าเนื้อที่เขากว้างมากค่ะ เดินจนขาลากเลยนะคะ เมื่อยขาเลยค่ะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะ จุดเช็คอิน จุดเซลฟี่เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นสถานโบราณสถานที่สวยงามมากค่ะ และอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ เป็นสถานโบราณสถานที่มีทั้งโบสถ์เจดีย์อุโบสถครบเลยค่ะ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ จะสังเกตว่ามีชาวต่างชาติเดินไปเดินมาเยอะแยะมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขารู้จักวัดมหาธาตุแห่งนี้ก็มาจากลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เพราะว่านางได้มาถ่ายรูปเช็คอินเซลฟี่ที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่ชอบลิซ่าก็จะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะค่ะ แฟนคลับเขาเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะจะสังเกตได้เลยว่า รอบๆอุโบสถโบสถ์เจดีย์ที่มีพระพุทธรูปถูกตัดเศียรหมดเลยค่ะ เป็นการปั้นพระพุทธรูปเรียงกันรอบทิศ เป็นผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เป็นการปั้นพระพุทธรูปเรียงสวยงามค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะ ถูกเผาทิ้งหมดเลยค่ะ ในการเสียกรุงครั้งที่สองครั้งนั้นที่รบกับพม่านะคะ ถูกตัดเศียรไปหมดเลยค่ะ ถึงแม้จะมีร่องรอยการถูกเผา แต่เจดีย์และโบสถ์อุโบสถ ที่อยู่รอบๆโบราณสถานแห่งนี้ก็ยังคงความงดงามและสมบูรณ์แบบค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่มาเที่ยวที่นี่ค่ะ ที่ได้มาเที่ยวอยุธยานะคะ พระนครศรีอยุธยาค่ะ เราลองนึกภาพในสมัยก่อนนะคะ ว่าในสมัยนั้นเขาคงจะทำได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเคลือบทองทั้งหมดเลยค่ะ ขนาดเศียรพระยังเป็นสีทองนะคะ เป็นใช้ทองทำทั้งหมดค่ะ ที่เขาตัดเศียรพระไปทั้งหมดนะคะ ในสมัยนั้นน่าจะสวยงามมากๆนะคะ น่าเสียดายค่ะที่ เราเป็นรุ่นหลังเกิดไม่ทันค่ะ เลยไม่ทันเห็น ถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะสวยมากค่ะ นี่ก็ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ยังคงความ สวยงามให้กับ รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเราได้ชมกันค่ะ เป็นโบราณสถานที่ สร้างกินเนื้อที่เยอะมากเลยค่ะ น่าจะหลายร้อยไร่หลายพันไร่อยู่นะคะ เพราะว่ายิ่งเดินยิ่งเหนื่อยค่ะ เพราะว่า ระยะทางไกลมากค่ะ เหมือนเราเดินเป็นกิโลเลยนะคะ เพราะว่าเดินวนรอบ โบสถ์รอบวัด รอบอุโบสถ รอบเจดีย์นะคะ เพราะว่าเดินผ่านทะลุ หากันได้หมดเลยค่ะ และ ปัจจุบันเขาก็ทำทางให้เดิน ชมโบราณสถาน เดิน ทะลุ ทุกทิศทุกทางนะคะ จะเห็น อุโบสถ เห็นโบราณสถาน กว้างมากเลยค่ะ ยิ่งเรามาช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายเขาไม่ให้พกน้ำเข้ามาค่ะ เพราะว่าคอแห้งมากๆเลยค่ะ โห หน้าร้อน แล้วก็มาเดินแบบนี้ แต่สิ่งที่น่าภูมิใจก็คือโบราณสถานแห่งนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ เหตุผลที่เราเดินรอบ วนรอบนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ ในโบราณสถานแห่งนี้ค่ะ จะได้เห็นทุกทิศทุกทาง ทั่วรอบบริเวณค่ะ เพราะว่ากินเนื้อที่ในการสร้าง ยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็ใช้เนื้อที่เยอะมากค่ะ ใช้เนื้อที่ ในการสร้างโบราณสถานแห่งนี้ เยอะมากค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ถ้าเป็นสมัยนั้นก็คงจะสวยงามมากๆเลยค่ะ จากที่เราเคยเป็นคนเที่ยวโบราณสถานแต่ละที่มา พอมาเจอที่นี่ที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าเดินแทบจะไม่ทั่ว เพราะว่าที่ผ่านๆมานี่ไปเที่ยวโบราณสถานต่างๆ ก็จะเป็นแบบเมืองเล็กๆ เดินวนรอบ ไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเนื้อที่ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่นี่ค่ะ แต่พอมาที่นี่โอ้โห อลังการมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เป็นโบราณสถาน ที่ กินเนื้อที่เยอะมากเลยค่ะ แต่เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าที่นี่ อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ เนื้อที่เยอะมาก กว้างมาก เป็นการสร้างอุโบสถ สร้างพระเจดีย์ สร้างโบราณสถาน สร้างวัดสร้างอะไร ใช้เนื้อที่เยอะมากค่ะ เพราะว่าพระเจดีย์ แต่ละจุดเยอะมากเลยค่ะ เป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่อลังการ สมชื่อจริงๆเลยค่ะ วัดมหาธาตุค่ะ แล้วก็อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยิ่งอลังการค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณในสมัยนั้นค่ะ เป็นเมืองใหญ่ค่ะ อยุธยาสมัยนั้นเป็นเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเมืองหลัก ไม่เหมือนในสมัยนี้นะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้นี่คือบางกอกหรือกรุงเทพมหานครนะคะ คือเมืองหลักของเราค่ะ เป็นเมืองหลวง แต่ถ้าเป็นสมัยนั้นอยุธยานี่คือเมืองหลวงในสมัยนั้นค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันเยอะๆค่ะ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อกันไปค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันเยอะๆค่ะ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ได้มาชมเมืองเก่าเมืองโบราณ หาชมได้ยากค่ะ ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติ เขาก็จะมาบ้านเรายากหน่อยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตให้มาชมมาเป็นบุญตาได้นะคะ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ได้มาชมเมืองใหญ่เมืองหลวง เมืองโบราณในสมัยนั้นค่ะ อย่างน้อยเขาก็ทิ้งไว้ให้ลูกหลานอย่างเราได้ชมเป็นบุญตานะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตในสมัยนั้นเป็นยังไงค่ะ เพราะชีวิตในสมัยนั้นไม่ได้สะดวกสบายเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีทีวีพัดลม ไม่มีตู้เย็น ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนในยุคสมัยนี้ค่ะ และเวลาเดินทางไกลก็ส่งสารในนกพิราบหรือม้าเร็วนะคะ ที่คนสมัยนั้นเขาทำกันค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ ที่ว่าลิซ่าแบ็คพิงค์มาถ่ายรูปเช็คอินเซลฟี่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงโบสถ์แห่งนี้ แล้วก็ตรงที่เป็นกำแพงแล้วก็มีต้นโพขึ้น แล้วก็มีเศียรพระโผล่มาจากต้นโพนะคะ จุดนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาเช็คอินเซลฟี่กันเยอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปมากที่สุดค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่แปลกตามากเลยค่ะ Amazing Thailand ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบค่ะ อะไรที่แปลกๆในประเทศไทยนะคะ เขาจะมาดูมาให้เห็นกับตานะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ